จะไม่คิดนะครับ คนอื่นนะครับ ผมคิดแค่ว่าเวลาผมซีเรียส คนอื่นเขาเดือดร้อนกว่าเราก็ยังมีนะครับ คนอื่นมีหนี้มีสินกว่าผมก็เยอะนะครับ เขายังอยู่ได้ อ่าถามว่าผมจะ กลับบ้านไหมใจหนึ่งก็จะกลับนะครับ กลับแล้วก็สงสารเฒ่าแก่เขานะครับเฒ่าแก่เขาคงลำบาก สวัสดีครับ เอฟ ซี ทาง YouTube แล้วก็ เพจของแท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับ ก็ ห่างหายกันนานหลายวันนะครับ ตั้งแต่กลับบ้านมานะครับ ก็มาอยู่กรุงเทพทำตัวปกติเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่นู่นมาก็ไม่ได้ลงคลิปลงอะไรให้ท่านดู เพราะว่าผมยังไม่ได้ ไปขับรถเลย ตั้งแต่มาจากบ้านวันที่สิบนะครับ ยังไม่ได้ไปขับรถเลย วันนี้มันเป็นวันแรกนะครับ ที่ผมจะไปขับรถนะครับ ยังไม่รู้เลยว่า จะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ เห็นแต่น้องๆเขาว่าหาเงินยากนะครับ ผมก็เลยอยากลองไปวัดดู ตอนนี้ก็อยู่ ที่บ้านนี่แหละครับ ที่ที่ที่ห้องนี่แหละครับ ยังยังไม่ได้ไปออกรถ ก็อยากจะรีวิวให้ท่านดูนะครับ เป็นวันแรกที่ ตั้งแต่กลับบ้านมาที่ห่างหาย มาเกือบอาทิตย์นะครับ เป็นวันนี้วันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านท่าน เอฟ ซี ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ ไปรีวิวในกทมนะครับ ว่าเขาอยู่กันยังไงอาชีพ ต่างๆ การขนส่งต่างๆนะครับ ว่า มันจะเงียบเหงายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูตอนนี้เลยนะครับ ออกรถออกรถเนี่ยหกโมงครึ่งนะครับ แล้วจะเข้าบ้านก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับสิบสองชั่วโมงแล้วกันวันนี้นะครับไปเดี๋ยวพาท่านไปดูเลย ตอนนี้นะครับ ผม ขับวนนะครับ ตรงแถวชินเขตแถวงามวงวานก็ไม่ได้ผู้โดยสารนะครับ ผมเลยวนมาจอดตรงข้ามเจเล้งนะครับ เส้นวิภาวดี เส้นวิภาวดีนะครับ ยังไม่ได้สักเที่ยวนะครับ ตอนนี้ <laughs> ยี่สิบกิโลแล้วนะครับ วิ่งนะครับ ไม่ได้สักเที่ยวนะครับ ผมต้องจอดแล้วแหละ ตอนนี้จอดอยู่แถวเส้นวิภาวดีขาออกนะครับ ก็ดูสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ น่าจะเป็นห่วงอยู่นะครับ วันนี้น่าจะเป็นห่วงอยู่ อ่า สำหรับผมผมลืมบอกไปนะครับ สำหรับค่าเช่าตอนนี้นะครับเอ่อถ้าควงในซอยของผมเนี่ย จะอยู่ประมาณสี่ร้อยนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ แล้วแต่อู่เขานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกะก็อยู่ประมาณสามร้อยนี่แหละครับสามร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยนะครับ อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบก็แล้วแต่อู่นะครับ ท่านก็ ลองเข้าไปถามหรือว่าท่านอยากลองขับ ก็เป็นวิภาวดียี่สิบเจ็ดนะครับ อู่แท็กซี่มันก็มีอยู่สองสามอู่นะครับ ท่านก็ลองเข้าไปถามดูนะครับ แต่ถามว่า สถานการณ์แบบนี้ท่านสู้ไหวไหมนะครับ ก็ลองคิดเอาเองนะครับ ผมก็ติดหนี้ลูกพี่มาก็ เล็กผสมน้อยก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ช่วยๆกันไปนะครับ ก็สำหรับสำหรับของผมเนี่ย จะเป็นสี่ร้อยนะครับควงนะครับ ก็ท่านก็ลองคิดเอานะครับยังไม่ได้สักเที่ยวเลยตอนนี้ก็ลุยๆกันไปครับค่ำๆก็ค่อยนับตังค์อาจจะได้ไปปลายก็ได้ต้นๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ คันหน้าเข้าไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าป้าเขาไปไหนนะครับ ก็เลยคันที่สองนี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเรายังไม่ได้สักเที่ยวนะครับออกมาหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงนั่นแหละครับ ก็ภาวนาให้ไป <laughs> ไกลๆแล้วกัน <laughs> มาแล้วนะครับ
ไปบีแคร์ป่ะครับ
ครับ บ้านบีเคนะครับ
ทางโรงพยาบาลบีแคร์ครับ ปิดเลย
จะไม่ให้เขาหาเงินเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษค่ะเดี๋ยวอยู่นี่แหละ
ตรงนี้นะ
จ้าจ้า
เข้าไม่ได้เนี่ย แปดสิบ
ขอบคุณมาก
ครับ ครับ อ่ะเที่ยวแรกก็ แปดสิบบาทครับต่อไปครับไปต่อครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนนี้นะครับ ก็สิบเอ็ดโมงนะครับ สรุปสิบเอ็ดโมงขับรถไปร้อยกิโลนะครับ ได้ตัง สามร้อยนะครับ <laughs> สามร้อยนะครับผมว่า ผมจะเข้าไปกินข้าวแล้วก็พักรถก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงจากสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ย ไปถึงบ่ายเนี่ยมันก็ไม่มีคนหรอกครับ ผมว่าผมจะไปกินข้าวแล้วก็พักผ่อนสักชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาใหม่นะครับหาอีกสักสามสี่ร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เช้ามานี่ก็สามร้อยโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าบ้านไปกินข้าวแล้วก็ค่ำๆค่อยว่ากันอีกรอบ
ทหารไทยสำนักงานใหญ่ครับ
ครับ
เสยเฉยเข้าไปในซอย
เข้าไปในซอยใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ <laughs> ดักป้ายรถเมล์นะครับป้ายรถเมล์แถวไอทีสแควร์ครับวิภาวดีขาเข้าเหมือนเดิมแหละครับ หากินแถววิภา คน คนก็เยอะอยู่วิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่วิ่งขึ้นแท็กซี่ <laughs> รู้จะว่ายังไง ดักป้ายรถเมล์ต้องมีสักคนละหลุดมา สรุปไม่ได้นะครับวิ่งรถเปล่าออกมา <laughs> ได้ก็หาข้าวกินครับไป พักผ่อนก่อน ค่อยมาวิ่งใหม่
เราถึงโอกาสแล้วปะ
ได้
เข้าซอยไหนนะครับ
หกสองค่ะซอยหน้า
ศูนย์ราชการนะครับเนี่ยศูนย์ราชการก็เงียบยังกับป่าช้า ท่านคิดดูคำว่าศูนย์ราชการศูนย์ราชการก็ต้องมีคนเยอะๆเนี่ยศูนย์ราชการยังกับอยู่ป่าช้า เฮ้ย วันนี้ก็คง ข้าวสวยกับน้ำปลาอีกแล้วล่ะครับท่านเอ้ย ไม่ผ่านเลย สวัสดีกันตอนเข้าบ้านนะครับผมว่าผมจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้ว โอ้บ่ายสามโมงมาบ่ายโมง ได้เงินสามสิบห้าบาท ทำไมถึงจะเข้าบ้าน ถ้าวิ่งไปก๊าซผมหมดถัง ผมต้องเติมเติมก๊าซขึ้นอีกนะครับ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่า เหมือนขับรถเติมก๊าซเฉยๆนะครับ มันมันมันไม่ไหวนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ผมก็ต้องได้ ผมคิดแค่นั้นนะครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมให้กำลังใจนะครับเพื่อน มวลชนขนส่งทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถตู้ แท็กซี่นะครับ เหมือนเมื่อวานรถตู้ก็ไปประท้วงตรงแถว วิภานะครับ เกี่ยวกับการพักชำระหนี้นะครับ ผมเกรงใจท่านทุกคนนะครับ แค่ท่านไม่ได้กดมิเตอร์เหมือนผมเท่านั้นแต่ท่านขนส่งเหมือนกันกับผม ผมรู้แล้วครับขับรถเนี่ยวันนี้ผมก็รู้เลยว่าท่านก็ไม่ได้ผู้โดยสารเหมือนกันนะ นะทุกคนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม พยายามจะบอกนะครับ อาชีพแท็กซี่นะครับ วันนี้เราไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ต้องได้นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับบางทีก็ซีเรียส ซีเรียสยังไงนะครับซีเรียส ถ้าวันหน้าไม่ได้มันก็คิดอยู่นะครับแต่ก็พยายามจะไม่คิดนะครับ คนอื่นนะครับผมคิดแค่ว่าเวลาผมซีเรียส คนอื่นเขาเดือดร้อนกว่าเราก็ยังมีนะครับ คนอื่นมีหนี้มีสินกว่าผมก็เยอะนะครับ เขายังอยู่ได้ อ่าถามว่าผมจะ กลับบ้านไหมใจหนึ่งก็อยากกลับนะครับ กลับแล้วก็สงสารเฒ่าแก่เขานะครับเฒ่าแก่เขาก็คงลำบาก ไม่มากก็น้อยนะครับเขาก็ดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขานะครับ วันนี้เราไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ต้องได้แค่นั้นเองผมให้กำลังใจตัวเองแบบนี้เสมอมานะครับ และอ่าอีกอย่างหนึ่งเพื่อนแท็กซี่คนอื่นเขาสู้ เราก็สู้เหมือนกันนะครับเราก็สู้ได้เหมือนกันนะครับเขาขับยังไงเราก็ขับอย่างนั้นแหละครับได้ไม่ได้ตรงนั้นค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่วันนี้คิดว่าถอยนะครับเพราะว่า อ่าทั้งหมดแล้วได้เงินสี่ร้อยนะครับเติมก๊าซไปก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็กินข้าว เดินมาก็ไม่ขึ้นรถอีก กินข้าวไปห้าสิบบาทนะครับ ก็จะเหลืออยู่สองร้อย สองร้อยก็ต้องควักทุนตัวเองอ่าไปจ่ายค่าเช่าอีกสองร้อยสรุปแล้ววันนี้ขาดทุนนะครับ สองร้อยนะครับคิดว่าเพราะว่าปากท้องเราต้องเดินนะครับเราอยู่กรุงเทพ เหมือนผมไปอยู่บ้านนี่ผมไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้ออยู่ได้ครับ ถามว่าพ่อแม่ผมอยู่บ้านนี่รายได้เท่าไหร่ รายได้ของแกวันละเออแปดร้อยบาทนะครับหักเฉลี่ยทุกทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ยังไงได้นะครับก็ต้องช่วยๆเท่าแก่เข้าไปนะครับ ผมก็อยากมาลองเหมือนกันว่าช่วงโควิดอย่างเงี้ย เราหากินยังไงนะครับเขาทำมาหากินยังไง แล้วก็ผมถ้าผมไม่อยู่กรุงเทพ แล้วผมจะรีวิวให้ท่านอะไรดูนะครับเกี่ยวกับการขับแท็กซี่ทุกวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยผมพูดพูดคุยกับท่านท่านเนี่ย ผมก็กะจะวิ่งไปเติมก๊าซเลยนะครับวิ่งไปเติมก๊าซแล้วก็เข้าบ้าน พักผ่อนนะครับ ก็คงวันนี้กินข้าวกับ น้ำปลานะครับ <laughs> กินข้าวกับน้ำปลานะครับวันนี้ไม่ไหวไม่ผ่านเลยวันนี้โอ้โห จังหวะช่วงหนึ่งนะคนขึ้นนะน่าจะคิดว่าน่าจะไหลนะครับ มาสายๆก็ ก็แย่อีกนะครับ มาช่วงบ่าย กะว่าจะมาเอาสักสองสามร้อยได้สามสิบห้าบาท ดันไปสักสี่สิบกว่ากิโล ก็คิดดูที่ท่านก๊าซก็จะหมด จะวิ่งต่อไปเนี่ย ก๊าซหมดแน่แต่เงินไม่ได้อ่าดูสถานภาพเมื่อกี้วนเข้าไปในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็ รปภก็ไล่ออกมานะครับ ก็มีวินมั่งข้างนอกโอ้มาฟงมาเฟียก็เยอะนะครับ ต่างคนต่างหากินดิ้นรนกันไปนะครับผมไม่ว่าผมไม่ถือสาพวกท่านหรอกนะครับ ทุกคนมันก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนั่นแหละครับอยู่กรุงเทพ ถ้าท่านไม่สู้ ท่านจะทำยังไงล่ะครับ เหมือนผมเนี่ยบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ อ่า จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยผมจะหาเงินได้ถึงสี่พันไหม อ่าคิดดูวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่ สิบสามนะครับเออ เข้าไปในซอยไหนก็ซอยไหนก็ ก็มีแท็กซี่ด้วยกันนะครับเข้าไปซอยไหนซอยไหนก็มีแท็กซี่ด้วยกัน ผมก็เลย ถ้าขับไปต่อไปเดี๋ยวมันจะเครียดกว่าเดิมนะครับ ผมก็เลยจะกลับเข้าบ้านแล้วก็ไป พักผ่อนสมองก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยหาทางออกใหม่นะครับ มันก็คงอย่างนั้นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังอยู่กรุงเทพนะครับ สู้ๆกับเกี่ยวกับโควิดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะอาชีพแท็กซี่อย่างเดียวนะครับ อาชีพการงานค้าขาย หรือว่าทำงานอิสระนะครับ ไม่แตกต่างกับผมเนี่ยท่านก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เพราะเราอยู่กรุงเทพเราต้องมีค่าใช้จ่ายเจ้าของบ้านเขาไม่เขาไม่พูดกับเราหรอกว่า โควิดไม่คิดตังค์นะครับ เป็นทำนองนั้นนะครับ อ่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้แล้วนะครับท่านท่านท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังกดติดตาม แท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ ติดตามทางเพจ Facebook YouTube ของแท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับ ตลอดมาเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจผม และผมก็ผมพยายามจะทำคลิปที่มีเนื้อหาสาระ พยายามดูแลในกรุงเทพ อะไรว่ามันเป็นยังไงในสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย พยายามจะรีวิวส่วนที่เป็นสาระให้มากที่สุดให้ท่านได้ดู ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะครับ อยู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็อยากรู้ว่าคนกรุงเทพเขาทำมาหากินกันยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตยังไง แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้ก็โอ้โหลำบากครับท่านครับ คืนนี้ก็คงกินข้าวกับสวยกับน้ำปลานะครับ <laughs> ก็อยู่ได้แล้วล่ะครับ ข้าวก็กลับบ้านเมื่อกี้ก็เอามาครึ่งกระสอบสบายครับ ครึ่งกระสอบนี่อยู่ได้อีกประมาณสองเดือนนู่นแหละครับ <laughs> ชิวๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แบบเศร้าๆกันนิดนึงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้โควิด โรคภัยไข้เจ็บ เศรษฐกิจทุกอย่างก็ขอให้ดีขึ้นนะครับ คนที่ขับแท็กซี่อาชีพแท็กซี่หรือว่าอาชีพอิสระมวลชนขนส่งทุกท่านนะครับ ขอให้กำลังใจทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเติมก๊าซแล้วก็ผมเข้าบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ